ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ball3ded ครับผม พบบทวิเคราะห์บอลทัศนาเซียน สาม คู่เน้นๆ ล้มโต๊ะให้คว่ำจากเซียนต่างประเทศรับประกันความแม่น แล้วเราจะบวกไปด้วยกันครับผม ก่อนจะไปรับฟังบทวิเคราะห์เน้นๆ ฝากกดติดตาม กดแชร์ พร้อมสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดที่อัปเดตกันทุกวันได้ก่อนใคร
สวัสดีครับ เรามาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่แรกของค่ำคืนนี้ผมเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันอันดับที่ สิบสี่ ของตาราง เจอกับเบรนท์ฟอร์ดอันดับที่ สิบสอง ของตารางครับผม สนามเตะเซนต์แมรี่สเตเดียมครับผม เวลาแข่งตีสองสี่สิบห้าฮะราคาบอลเซาท์แฮมป์ตันต่อ ศูนย์จุดห้า ครับผมเรามาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับผม เริ่มต้นที่เซาท์แฮมป์ตันฮะ ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง นะครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ สาม นะครับ เรามาดูความพร้อมของเกมของเซาท์แฮมป์ตันก่อนครับ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาลูกทีมของราฟ ฮาเซนฮุนเทิลต้องลุ้นหน่อยจนถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บก่อนจะผ่านเข้ารอบบอลถ้วยมาได้ คาดว่าเกมนี้จะกลับมาใช้งานผู้เล่นชุดใหญ่อีกครั้ง แต่ก่อนอื่นเลยก็คือแมตช์นี้จะไม่มีชื่อของมุสซา เยเนโป กองกลางผิวสีที่ติดภารกิจรับใช้ชาติมาลี ในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเช่นเดียวกับ สองฟูลแบ็กฝั่งขวาและซ้ายอย่างวาเลนติโน ดิฟาเมนโตที่เจ็บเข่ากับไควอลเกอร์ ปีเตอร์ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้เกมนี้เราอาจจะเห็นโรเมง เปโร และโมฮัมเหม็ด ซาลิซู ออกสตาร์ทมายืนแทน ในขณะที่เกมรุกเตรียมกลับมาใส่ชื่อของอดัม อาร์มสตรอง กลับมาควงแขนกับอาร์มันโด โบย่า รอใส่สกอร์ตามเดิมครับ เรามาดูความพร้อมของเกมของทีมเบรนท์ฟอร์ดกันบ้างนะครับผมเนาะ โทมัส แฟรงค์เพิ่งพาลูกทีมถล่มคู่แข่งในบอลถ้วยมาแบบขาดลอย พร้อมกับยืดสถิติเข้าวินมาสองนัดซ้อน ในขณะที่ความพร้อมของลงสนามนั้นมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆ ซึ่งรวมไปถึงแฟรงค์ ออนเยกากองกลางผิวสีที่ช่วยทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น ทำให้เกมนี้อาจจะถอยมาใช้งานซามาน ก็อดดอส ลงมายืนบัญชาเกมร่วมกับแซนดอน บัฟติเต้ และมาติอัส เยนเซน ที่จะยืนปากหลักอยู่ก่อนหน้านี้ ส่วนเกมรุกจะเป็นเจ้าเก่าหน้าเดิมอย่างอีวาโตนี่ และรียอง เอมบิโม ควงแขนหน้าตาข่ายตามเดิม โดยเฉพาะในรายหลังที่เกมบอลถ้วยเพิ่งโชว์ฟอร์มแจ่มซัดแฮตทริกมาได้นั่นเองครับ ทัศนะของ Ball3ded นะครับผม เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยกลายเป็นทีมที่แพ้ยากเสียแล้ว เพราะชั่วโมงนี้ดันยืดสถิติไม่แพ้ใครมาสี่นัดซ้อน รวมทุกรายการ จริงอยู่ว่าที่นัดล่าสุดจะต้องลงเตะในบอลถ้วยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที แต่ผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นแข้งสำรองซะเยอะ ซึ่งนั่นหมายความว่าการเปิดบ้านวันนี้ต้องตั้งเป้าไว้ สาม แต้มเลยแล้วกันละครับ ในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดผู้มาเยือนที่ผลงานดูเหมือนจะฟื้นกลับมาดูดีอีกครั้งด้วยการเข้าวินมาสองนัดซ้อน แต่จุดอ่อนของพวกเขาก็ยังคงเป็นเกมนอกบ้านที่ยังเข็นไม่ขึ้น แพ้ให้เห็นมาซะส่วนใหญ่ แม้วันนี้จะไปเยือนคู่แข่งที่คู่ต่อสู้ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนัก แต่แก้จุดอ่อนไม่หายแบบนี้ยังไงก็เป็นงานหยาบเหมือนเคยแหละครับ ดังนั้นกับราคาที่เปิดมาให้เซาท์แฮมป์ตันต่อ ศูนย์จุดห้า ขอเลือกจิ้มบอลต่อละกันครับ เพราะผลงานดูข่มกว่านิดๆ มีโอกาสกินเต็มมากกว่าจริงๆ ฟันทิ้งต่อเซาท์แฮมป์ตันซัดเต็มข้อครับผมเซาท์แฮมป์ตันจัดเต็มชนะ สองต่อหนึ่ง อัตราความมั่นใจ เจ็ดทับสิบ ครับ เรามาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่สองของค่ำคืนนี้ผมเป็นฟุตบอลเซเรียอาระหว่างกายารี่อันดับที่สิบแปดของตารางเจอกับโบโลญญาอันดับที่สิบเอ็ดของตารางครับผม สนามเตะยูนิโปโดมุสนะครับผมเวลาแข่งตีสองสี่สิบห้าราคาบอลโบโลญญาต่อปปครับผมเรามาดูผลงานห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับผมเริ่มต้นที่กายารี่นะฮะชนะสองเสมอศูนย์แพ้สามนะครับโบโลญญาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมของกายารี่กันก่อนนะผมเนาะกายารี่เนี่ยน่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาสู่ทีมอีกครั้งหลังจากที่ลูกทีมของวอเตอร์มาซารีประเดิมเกมแรกของปีด้วยชัยชนะแถมล่าสุดยังมีข่าวดีชื่นใจอีกด้วยเพราะจะกลับมาใช้งานดันแบตวิงแบ็กซ้ายที่พ้นโทษแบนกลับมาพร้อมยึดตำแหน่งตัวจริงทันทีส่วนที่เหลือไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์พร้อมใช้งานนักเตะเซตเดิมลงบูโดยมีสองหัวหอกตัวเก่งอย่างเจาเปโดและเรโดนาโดปาโวเลติที่บวกสกอร์รวมกันไปแล้วสิบสองลูกรอปิดบัญชีเหมือนกันครับเรามาดูความพร้อมของเกมของโบโลญญานะครับผมเนาะเปิดศักราชใหม่พาลูกทีมของซินิซ่ามิไฮโลวิชยังไม่มีเกมให้ลงเตะเลยแถมสภาพทีมล่าสุดก็ยังคงหนักหน่วงเพราะขาดตัวหลักค่อนข้างเยอะไล่ตั้งแต่อารอนฮิกกี้มาโกมอนล่านิโคลัส โดเมเกสกาลี เมเดลมาโกมอนล่าเอมานูเอลเวียนาโต เฟเดริโกซานตันเดซิดนีย์ฟานฮอยดองที่ต่างติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งหมดและรวมไปถึงอิบราฮิมาเอมบายี่แบ็คขวากับมุสซาบาโวศูนย์หน้าที่ต่างไปช่วยทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นทำให้เกมนี้มีตัวผู้เล่นเลือกใช้งานน้อยจริงๆครับโดยเกมรุกวันนี้จะทรีโออย่างริคาโด ออโซลินี นิโคล่า ซันโซเน่และมาโก อานาโตวิชที่บวกสกอร์ลงกันไปแล้วแปดลูกเป็นตัวชูโรงของเกมนี้ครับทัศนะของ Ball3ded ของคู่นี้นะครับแม้กายาลี่จะตกเป็นรองพอสมควรแต่กลายเป็นว่าการที่เกมขึ้นปีใหม่ปลดล็อกคว้าชัยมาได้สำเร็จส่งผลให้ความมั่นใจกลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้งจริงอยู่ที่ว่าสภาพทีมจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นักแต่ผมเชื่อว่าการได้ลงเล่นในบ้านด้วยสภาพจิตใจที่ดีเยี่ยมอย่างนี้มีหวังเข้าวินต่อเนื่องได้เลยล่ะครับประกอบกับผู้มาเยือนในวันนี้ก็คือโบโลญญา ที่ร้างจากการลงสนามไปนานพอสมควรอย่างต่ำก็ร่วมสองสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับซ้ำร้ายสุดมีตัวผู้เล่นติดเชื้อโควิด สิบเก้า อีกด้วยและรับใช้ทีมชาติเกือบครึ่งค่อนทีมบอกได้เลยว่าสภาพทีมไม่พร้อมลงสนามสุดๆเลยล่ะครับดังนั้นกับราคาที่เปิดออกมาให้โบโลญญาต่อปปกับสภาพทีมที่ไม่พร้อมลงสนามอย่างนี้อย่าเสี่ยงดีกว่าครับมั่นใจว่าเจ้าบ้านเองที่กลับมามั่นอกมั่นใจแบบนี้มีลุ้นกว่าเยอะเลยล่ะครับฟันทิ้งรอกายาลี่ดีต่อเนื่องครับผมกายาลี่เสมอ หนึ่งหนึ่ง หรือชนะ หนึ่งต่อศูนย์ อัตราความมั่นใจ เจ็ดต่อสิบ ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ผมเป็นฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม ดีนะฮะระหว่างทีมไนจีเรียเจอกับอียิปต์ครับผมสนามเตะสตาร์ทออฟนิสปอร์ตลุมเล่อัจเจียสนามกลางนะฮะเวลาแข่งห้าทุ่มตรงครับผมราคาบอลอียิปต์ต่อปปครับผมเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับผมไนจีเรียฮะชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับส่วนอียิปต์ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับความพร้อมของเกมของไนจีเรียผมเนาะถือว่าเป็นการ generation ใหม่ของอินซีมรกตเลยก็ว่าได้เพราะขุมกำลังที่ชุดนี้ถือว่ามีหลายคนที่ค้าแข้งอยู่ในลีกของยุโรปเลยทีเดียวครับส่วนความพร้อมของลงสนามนั้นจะไม่มีชื่อของรีออนบาโรกัน กองหลังตัวเก่งจากเรนเจอร์ที่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานทำให้แมตช์นี้คนเน็ตโอเมรูโอขึ้นมาเป็นตัวเต็งมีลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแทน ในขณะที่สตาร์ดังที่คุ้นหูกันดีอย่างมิดฟิลด์เอ็นดิดี้อเล็กอิโบวีอาเมดมูซาและเคเลซี่ ฮิเฮียนาโซพร้อมลงสนามทั้งหมดเลยเหมือนกันละครับ ส่วนความพร้อมก่อนเกมของฝั่งอียิปต์นะครับ เชื่อว่าปีนี้หวังถึงแชมป์อย่างแน่นอนละครับ เพราะผลงานทั้งหมดและขุมกำลังจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งคู่เลย คาดว่าเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง วางโมฮัมเหม็ด เอลเนนี่กับอาเมียอันซูรายาสองมิดฟิลด์ตัวรับคอยขัดขาเกมรุกคู่แข่ง ในขณะที่เกมรุกคงต้องหวังพึ่งโมฮัมเหม็ดซาร่าแนวรุกตัวเก่งของลิเวอร์พูลเจ้าของดาวยิงสูงสุดที่ สี่สิบห้า ประตู รับบทหนักเพื่อคอยเป็นทุกอย่างให้กับทีมนั่นเองครับทัศนะของบอลทีเด็ดของคู่นี้นะครับผมเนาะอย่างที่บอกไปข้างต้นว่าไนจีเรียเนี่ยยกระดับทั้งฟอร์มการเล่นและขุมกำลังขึ้นมาดูดีครั้ง โดยเฉพาะในเรื่องของตัวผู้เล่นที่ตอนนี้ส่งออกนักเตะไปโลดแล่นอยู่ในยุโรปเพียบ แม้ว่าพวกเขาอาจจะเพิ่งรวมทีมได้ไม่นาน แต่ด้วยความสามารถเฉพาะตัวบวกกับเซนส์ของตัวนักเตะเองทำให้เกมนี้มีลุ้นเข้าวินได้เลยล่ะครับ ในขณะที่อียิปต์ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าแมตช์นี้จะฝากความหวังไว้ที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ซะส่วนใหญ่เท่ากับว่าดาวลิเวอร์พูลคนนี้จะโดนคู่แข่งตามประกบไม่ยอมให้เล่นง่ายๆอย่างแน่นอน และทำให้ความน่ากลัวของเกมรุกขาดหายตามไปด้วยล่ะครับ ฉะนั้นกับราคาบทมาให้อียิปต์ต่อปปกับเกมนัดแรกของทัวร์นาเมนต์แบบนี้ไม่ขอเสี่ยงเลยละกันล่ะครับด้วยข้อกำหนดที่ผมกล่าวไปข้างต้นว่าอินทรีมรกตไม่มีแพ้แน่นอนฟันทิ้งรองไนจีเรียขอเชียร์ละกันนะผมไนจีเรียเสมอ หนึ่งหนึ่ง อัตราความมั่นใจเจ็ดเต็มสิบครับ
ก่อนทิ้งท้ายหากเพื่อนๆมีคู่ไหนเด็ดๆพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดบทวิเคราะห์ล่าสุดเน้นๆกับทีมงานบอลทีเด็ดวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมแล้วเราจะบวกด้วยกันฮะ